สวัสดีค่ะร้านเมดิช็อปค่ะ ขอรีวิวสินค้านะคะ กับตัวรถ Toyota Innova ค่ะ ติดตั้งเป็นตัวเครื่องเล่น Android นะคะ อาจจะใช้เป็นตัวบล็อกหน้ากากเดิมนะคะ เครื่องเล่นจะหน้าจอขนาดเท่าของอตัวเล่นเดิมเลยค่ะ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะ ระบบปฏิบัติการ Android ค่ะมีลูกค้าเน้นเป็นการใช้งานเป็น Bluetooth YouTube แล้วก็จะเป็น Google Map นะคะ ติดตั้งเป็นระบบ Android ค่ะ เครื่องเล่นเชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi Hotspot นะคะ สามารถเชื่อมต่อใช้งานได้เลยค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีเป็นวิทยุนะคะ เอ เอ็ม เอ เอ็ม ค่ะ เปิดเพลงวิดีโอ สามารถโทรผ่านตัวเครื่องเล่นได้เลยนะคะ เพียงเชื่อมต่อผ่านตัวมือถือค่ะ iOS Android ได้ทั้งสองระบบเลย จะมีเป็นคลังภาพค่ะ การตั้งค่าต่างๆนะคะ อาจจะ Play Store ค่ะ สามารถโหลดแอปพลิเคชันลงตัวในตัวเครื่องเพิ่มเติมได้เลยค่ะ จะเป็น Netflix หรือว่าจะเป็นอ่า Facebook Line ต่างๆนะคะ มี Google Map ค่ะ อันนี้สามารถใช้งานได้นะคะ ลงทะเบียนใช้งานได้เลยค่ะ เพียงมีอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ทุกที่เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวของ YouTube ค่ะ อันนี้เชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะขอโทษอะไรอันนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพิ่มเสียงค่ะ ลดเสียง ให้สามารถใช้งานได้เลยเดี๋ยวลองมาเปิดตัวเพลงฟังกันดูนะคะ นี่นะคะจะเป็นการใช้งานของตัว YouTube ค่ะ ปรับให้เป็นหน้าจอเต็มได้นะคะ สามารถดูหนังฟังเพลงได้เลยค่ะ แล้วก็ยังเป็น ใช้งานผ่านแล้วก็พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะคะ ลองกดเพิ่มเสียงค่ะ หรือว่าจะลดเสียงจากตัวหน้าจอได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถกดได้เลยค่ะ กดย้อนกลับต่างๆค่ะ สามารถเลือกดูหนังฟังเพลงได้ตามสบายเลยนะคะ ผ่านตัวหน้าจอค่ะ อันนี้สะดวกสบายนะคะ การใช้งานทันสมัยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ สินค้าเป็นตัวโปรโมชั่นค่ะกำลังจัดโปรอยู่ในขณะนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ